ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วล่ะครับที่เราไม่ได้เจอกัน4 เดือนนะครับ4 เดือนเต็มๆเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับทริปสุดท้ายที่ไปกันก็คือที่ซินเจียงนะครับคานาสือต้องบอกคานาสือฤดูหนาวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จัดคานาสือฤดูใบไม้ร่วงนะครับต้องบอกคานาสือฤดูหนาวนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปญี่ปุ่นกลับมาเดือนปลายเดือนมกราคมก็ปิดเลยนะครับไม่มีเส้นทางไหนที่จะออก ไปสู่ต่างประเทศได้เลยผมก็เลยคืนเงินหลายๆเส้นทางที่จองไว้ประมาณ 2-3 เส้นทางนะคืนมัดจำให้กับทุกท่านไปเรียบร้อยเลยนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นี่เป็นเวลา4 เดือนนะครับนี้เดือนพฤษภาคม นะครับ ไม่ใช่ ว่างๆนะครับผมก็มีแอบซุ่มทำโปรแกรมอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกทุกท่านนะครับ โปรแกรมในแต่ละเดือนสมมุติว่าเขาจะสามารถให้เราออกไปได้ในเดือนไหนเราก็จะได้มีโปรแกรมพร้อมในการเดินทางนะครับมันจะได้ไม่ฉุกละหุกผม ทำโปรแกรมไว้ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาแต่ก็ต้องตัดทุกๆโปรแกรมออกมานะตอนนี้เพราะมันไปไม่ได้นะครับแต่มีบางโปรแกรมเนี่ยผมก็ได้โพสต์ไว้ที่หน้าเพจแล้วนะครับแต่ถ้าเราออกไม่ได้ก็โพสต์ไว้ที่หน้าเพจให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมก็คิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายสถานที่ใหม่นะครับที่จะมาเสนอแนะกับทุกท่านโดยเฉพาะที่คุนหมิงนะครับช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยมีเยอะเลยแต่ก็ไปไม่ได้ น่าเสียดายมากนะผมก็เลยเอามาลงในเพจเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่บางอันก็เก่าแต่ว่าใส่ชื่อใหม่ก็มีนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บางคนจีนบางท่านนะก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวนี้ผมก็เก็บรายละเอียดมาหมดเลยนะครับ แล้วคือผมตั้งใจทำจริงๆนะครับเพื่ออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ได้อัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายๆครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะหาในหนังสือในแมกกาซีนท่องเที่ยวเมืองไทยได้นะครับอันนี้เรียกว่าใหม่แกะกล่องเลยนะครับแล้วก็ บางแห่งก็ ไม่สามารถนั่งรถใหญ่เข้าไปได้ต้องนั่งรถเล็ก แต่ว่าความอลังการของสถานท่องเที่ยวเนี่ยก็คุ้มค่าในการที่จะไปชมกันทีเดียวนะครับ พูดถึงโปรแกรมที่เรารันกันมาถึง ฤดูหนาวนะครับมกราคมอันนี้ขออุบไว้นะครับว่าจะยังไม่บอกนะครับว่าเป็นสถานที่ไหนขออุบไว้ก่อนนะครับก็รับรองว่าถูกใจทุกท่านแล้วก็ถูกใจตัวผมด้วยนะครับมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกัน เขาเปิดเมื่อไหร่เราก็ โยนโปรแกรมใส่ได้เลยนะครับทุกท่านคงจะทราบใช่ไหมครับว่าตอนนี้ประเทศจีนนี้ก็ เปิดการท่องเที่ยวแล้วนะครับแต่เป็นการท่องเที่ยวเฉพาะมณฑลนะครับใครอยู่มณฑลไหนก็ท่องเที่ยวเฉพาะมณฑลนั้นไม่สามารถที่จะข้ามต่างมณฑลได้นะครับคงต้องรออีกสักระยะหนึ่งรอสัญญาณจากทางรัฐบาลส่วนกลางว่าจะให้ ข้ามต่างมณฑลได้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ข่าวจากทาง การท่องเที่ยวนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขามีการยื่นเสนอ ข้อเสนอไปยังรัฐบาลจีนนะครับว่าขอให้ทางสายการบินเปิดขายตั๋วล่วงหน้าก่อนนะครับ โดยเขาเล็งไว้ว่าวันชาติจีนจะเป็นวันแรกในการเปิด เที่ยวต่างมณฑลเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีกรอบเวลานะครับเวลาเราขายตั๋วอย่างกรุ๊ปทัวร์เนี่ยมันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าคุณบอก เดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าจะเปิดแล้วเนี่ยก็ยังหาลูกค้าไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าควรจะมีการขายตั๋วล่วงหน้าก่อนนะครับตอนนี้เราก็รออันนี้ไม่ใช่เรานะครับก็เขาก็รอสัญญาณกับทางประเทศจีนอยู่นะครับทางรัฐบาลจีนอยู่นะครับว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่าว่าให้เปิดขายตั๋วล่วงหน้าแต่ตั๋วล็อตนี้นี่นะครับเขาก็บอกว่า ขอมีเงื่อนไขก็คือสามารถ refund ได้เลยสมมุติว่าถ้าไปไม่ได้ก็ refund ได้เลยนะครับ ก็ลองฟังข่าวกันดูนะครับแต่ว่า มันก็มี ส่วนสืบเนื่องมาที่การท่องเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันเพราะว่าถ้าเมื่อเขาเปิดการขาย ตั๋ว เดินทางระหว่างมณฑลได้แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงขายตั๋วต่างประเทศได้นะครับโดยผมคิดว่าน่าจะเป็นเดือน อย่างเร็วที่สุดน่าจะเป็นเดือนธันวาคมนะครับอันนี้คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะอาจจะเดินทางกันได้แล้วนะครับเดือนธันวาคมนะครับส่วนทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็เร่งมาทุกเดือนว่าอยากให้เปิดตั้งแต่วันนี้เลยนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันก็เงียบกันหมดนะครับเพราะว่าคือบางท่านเนี่ยเขาทำการท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาทำในประเทศได้อันนี้ก็เข้าใจนะครับเขาก็รอเหมือนเราเนี่ยแหละครับตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพ ให้ดีนะครับ ให้สุขภาพให้แข็งแรงนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เขา เปิดเดินทางกันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะไปด้วยกันนะครับด้วยสภาพที่แข็งแรงนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางของเราเนี่ยก็ไม่ได้เส้นทางที่ง่ายๆนะครับเพราะต้องนั่งรถกันนานหลายๆท่านก็คงจะทราบอยู่นะครับก็ต้องฝึกปรือวิทยายุทธพอสมควรนะครับระหว่างนี้ก็เดินกันเยอะๆนะครับออกกำลังกายนะครับเราก็เจอกัน ในวันที่เขาเปิดประเทศนะครับ